ศึกพญาคันคากพญาแถน การละครั้งหนึ่ง นานแสนนานมาแล้ว สรรพสิ่งทั้งหลาย ล้วนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไม่มีทุกข์มาเจือปน ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ผีสางเทวดา ต่างพูดจาปราศัยกันรู้ความ และยังไปมาหาสู่กันเป็นนิจสินณดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาล มีบ้านเมืองแว่นแคว้นหนึ่งตั้งอยู่ ชื่อว่า เมืองชมพูทวีป แวดล้อมไปด้วยป่าดงพงไพรกว้างใหญ่ไพศาล และห้วยหนองคลองบึงมากมาย มีภูเขาและลำธารพาดผ่าน พระราชาผู้ครองเมืองมีนามว่า พญาเอกราช มีมเหสีนามว่านางสีดา ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ชาวเมืองชมพูทวีปนั้น ล้วนแต่เป็นชนเผ่าเหล่ากอเชื้อสายที่แตกต่างกัน คนและสัตว์ตั้งรกรากอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขทุกทิวาราตรี ครานั้น นางสีดา มเหสีพญาเอกราชครรภ์แก่ครบกำหนดคลอดจึงคลอดลูกออกมาเป็นคันคากคือคางคกตัวผู้ มีผิวพรรณขรุขระเป็นตะปุ่มตะป่ำน่าเกลียดน่ากลัว ขณะที่นางสีดาคลอดลูกอยู่นั้น ดินฟ้าอากาศเกิดวิปริตแปรปรวน สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งเมืองชมพูทวีป เมฆหมอกมืดมัวทั่วท้องฟ้า บดบังพระอาทิตย์และดวงจันทร์จนมืดมิด ฟ้าฝนถล่มลงมาหาใหญ่ไม่ลืมหูลืมตา ไพร่ฟ้าประชาชีเกิดอัศจรรย์ไปทั่วทั้งแผ่นดินชมพู นี่มันเกิดเหตุอาเพศไรขึ้นมา ทำไมดินฟ้าอากาศถึงเกิดวิปริตแปรปรวนไปได้ พญาเอกราชราชาเมืองชมพูทวีป จึงให้โหรประจำเมืองทำนายทายทัก โชคชะตาราศีขันข้ากุมารร่างคางคก ที่เพิ่งเกิดมาลืมตาดูโลก โหรประจำเมืองได้ทำนายทายทักขันข้ากุมารร่างคางคกว่า อันว่าทารกกุมารน้อยผู้นี้ เป็นผู้มีบุญญาบารมีมาเกิด ถึงจะมีรูปร่างเป็นคางคกสัตว์เดรัจฉาน ก็อย่าได้รังเกียจเดียดฉัน ขอให้บำรุงเลี้ยงดูอุ้มชูให้จงดี ต่อไปภายภาคหน้าจะเป็นที่พึ่งพิงของบิดามารดาและไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ชาวเมืองชมพูพระเจ้าค่ะ พญาเอกราชและนางสีดา ได้ฟังคำทำนายจากโหรประจำเมืองอย่างนั้นแล้ว ก็โล่งใจคลายทุกข์กังวล จึงรับสั่งให้บ่าวไพร่ข้าทาสบริวาร บำรุงเลี้ยงดูขันข้ากุมารร่างคางคก ด้วยความรักและเชิดชูดูแลเอาใจใส่ วันเวลาร่วงผ่านเนิ่นนานหลายขวบปี ขันข้ากุมารร่างคางคกเติบใหญ่เป็นหนุ่มวัยฉกรรจ์ จึงคิดจะมีคู่ครองเหมือนดังคนทั่วไป พญาเอกราชและนางสีดาก็มิได้ขัดข้องแต่ประการใด แต่มีข้อแม้ว่าขอให้รอไปก่อนจนกว่าโอรสขันคากร่างคางคก จะมีร่างกายเหมือนดังมนุษย์ปุถุชนคนทั่วไป จึงจะหาสาวงามมาให้เป็นคู่ครอง โอรสขันคากร่างคางคกครุ่นคิดคร่ำครวญในหัวใจอยู่ทุกคืนวัน ว่าจะทำอย่างไรดีหนอเราถึงจะมีรูปร่างเหมือนอย่างคนทั่วไป จึงตั้งจิตอธิษฐานต่อเทพพยดาฟ้าดินตลอดถึงองค์อินทร์บนสวรรค์ ขอจงดลบันดาลให้มีร่างกายเป็นดั่งมนุษย์ทั่วไปด้วยเถิด อันว่าโอรสคันคากร่างคางคกนั้นเป็นผู้มีบุญญาบารมีมาแต่อดีตชาติ คำอธิษฐานจึงส่งผลถึงองค์อมรินทร์เบื้องบนแดนสวรรค์ชั้นฟ้า คืนหนึ่งพระอินทร์ผู้ทรงศักย์ใหญ่แห่งสวงสวรรค์ ก็เหาะจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมายังเมืองชมพูทวีป และได้เนรมิตปราสาทขึ้นหนึ่งหลัง ประดับประดาด้วยเพชรนิลจินดาแวววาวระยิบระยับ เป็นที่อยู่โอรสคันคากร่างคางคก บัดนั้นพระอินทร์ผู้เรืองฤทธิ์ก็แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ บันดาลให้โอรสคันคากร่างคางคกกลายร่างเป็นบุรุษหนุ่มรูปงาม มีผิวพรรณอร่ามเรืองรองดังทองสุกปลั่ง แล้วอุ้มนางอุดรกุรุทวีป เมื่ออดีตชาติเคยเป็นเมียโอรสคันคากร่างคางคก มาอยู่เคียงคู่เป็นผัวเมียในปราสาทเนรมิตนั้น พญาเอกราชและนางสีดา ตื่นมาเห็นปราสาทตั้งอยู่ในพระนครก็ประหลาดใจ ครั้นไปยังปราสาทเนรมิตจึงได้รู้ว่า โอรสคันคากร่างคางคก ได้กลายร่างเป็นบุรุษหนุ่มรูปงามผิวพรรณเหลืองอร่ามดั่งทอง พร้อมหญิงรูปงามดั่งเทพธิดานางฟ้านางสวรรค์อยู่เคียงคู่ พญาเอกราชและนางสีดาสุดแสนจะยินดีปรีดาเป็นยิ่งนัก กล่าวชื่นชมโอรสคันคากร่างเทพบุตรและนางอุดรกุรุทวีป ว่าช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมกันดั่งกิ่งทองใบหยก หลังจากนั้นไม่นาน พญาเอกราชได้สละราชสมบัติ ยกให้โอรสคันคากขึ้นปกครองเป็นราชาพญาคันคากแห่งเมืองชมพูทวีป นับแต่พญาคันคากร่างคางคกขึ้นเป็นราชาปกครองเมืองชมพูทวีป ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์และบรรดาแว่นแคว้นบริวารน้อยใหญ่ ล้วนอยู่เย็นเป็นสุขมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ จึงพร้อมใจกันสวามิภักดิ์ต่อราชาพญาคันคากทั่วทั่วทุกหัวระแหง ฝ่ายผีฟ้าพญาแถนผู้เป็นใหญ่ อยู่บนเมืองแมนแดนสวรรค์ชั้นฟ้า เมื่อเห็นผู้คนและเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ต่างสวามิภักดิ์และยกย่องสรรเสริญราชาพญาคันคากกันหมดสิ้น ไม่เหลียวแลผีฟ้าพญาแถน พญาแถนเลยโกรธเกรี้ยว จึงลงโทษมนุษย์และเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ไม่บันดาลฟ้าบันดาลฝนให้ตกลงมาอย่างบ้านเมืองแว่นแคว้นแดนมนุษย์ จนเกิดทุพพิกภัยข้าวยากหมากแพง เกิดความแห้งแล้งไปทั่วทุกหย่อมหญ้าหัวระแหง ราชาพญาคันคากเห็นความทุกข์ยากของไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ชาวเมืองชมพูทวีปและแว่นแคว้นบริวารน้อยใหญ่ ด้วยเกิดภัยแล้งติดต่อกันนานหลายขวบปี จึงแสดงฤทธิ์มุดลงไปยังเมืองบาดาลพญานาคไต่ถามถึงเหตุแห่งความแห้งแล้งว่าเพราะเหตุใด ท่านพญานาค เหตุไฉนจึงเกิดภัยพิบัติแห้งแล้งมานานปีเช่นนี้ พญานาคจอมบาดาลจึงบอกว่า
เหตุเพราะผีฟ้าพญาแถน ขุ่นเคืองมนุษย์และเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ที่ไม่เคารพนบไหว้บวงสรวงแถนเช่นที่เคย ด้วยไปสวามิภักดิ์ท่าน ราชาพญาคันคากไม่เห็นหัวผีฟ้าพญาแถนเป็นเช่นนี้
เมื่อราชาพญาคันคากรู้อย่างนั้นแล้ว ก็โกรธเกรี้ยวฉุนเฉียวสุดยับยั้ง สั่งให้พญานาคผู้เป็นเมืองบริวาร สร้างถนนหนทางจากเมืองชมพูทวีปขึ้นไปยังเมืองพญาแถนแดนฟ้าแดนสวรรค์ หมายจะยกทัพไปโจมตีให้สิ้นซาก หากไม่ยอมให้ฝนตกลงมายังเมืองมนุษย์ตามวิถี พญานาคพร้อมด้วยเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ก็พากันสร้างถนนหนทางขึ้นสู่เมืองพญาแถนแดนสวรรค์ ภูเขาทุกลูกทั่วเขตแคว้นถูกขุดขนเอามาต่อกัน บรรดาสัตว์เล็กสัตว์น้อยทั้งหลายจำพวกมดปลวกก็พากันขนดินขนทรายมาถมขึ้นเป็นถนนหนทาง ทอดยาวสู่เมืองพญาแถนแดนสวรรค์ชั้นฟ้า เมื่อทุกอย่างพร้อมสรรพ ทั้งคนและเหล่าสัตว์พร้อมเพรียง ราชาพญาคันคากร่างคางคกขึ้นนั่งบนหลังช้าง แล้วสั่งให้เคลื่อนขบวนไพร่พลกรีธาทัพขึ้นไปบนเมืองแถนแดนฟ้าแดนสวรรค์ พญาแถน ข้าจะสั่งสอนท่านเอง กองทัพราชาพญาคันคากร่างคางคกเดินเป็นแถวเป็นแนวยาวเหยียดขึ้นไปบนเมืองแถนแดนสวรรค์มืดฟ้ามัวดิน มีทั้งคนทั้งสัตว์สารพัดสารพันปนเปมากมายมหาศาล เสียงเหยียบย่ำเท้าดังอึกทึกคึกโครมสถานสะเทือนผืนแผ่นฟ้าหน้ายำเกรง ครั้นยกทัพมาถึงเมืองแถนแดนสวรรค์ ราชาพญาคันคากก็ชี้หน้าพญาแถนแดนฟ้าแล้วตะโกนขึ้นว่า พญาแถน ท่านทำผิดจารีตฮีตคอง ทำไมถึงปล่อยให้เมืองมนุษย์แห้งแล้งมานานปีไม่บันดาลฟ้าบันดาลฝนตามหน้าที่ ชมพูทวีปต้องเดือดร้อนแสนสาหัสทุกหย่อมหญ้าบ้างก็ล้มตายเพราะอดอยากหิวโหย พญาแถนยิ่งโกรธแค้นเป็นฟืนเป็นไฟ ที่พญาคันคากร่างคางคก บังอาจพูดจาสามหาวไม่ยำเกรงจึงตอบว่า กูก็เป็นใหญ่ในผืนฟ้าแผ่นนี้อย่างมีธรรม ทวยแถนทั่วล่าในปกครองไม่เคยขุ่นข้องหมองใจให้กังวล กูหรือก็ไม่ใช่ขี้ข้าที่จะคอยสั่งฟ้าบันดาลฝนให้ผู้ใด แล้วนี่มึงเป็นใคร บังอาจจะมาบังคับขู่เข็นไม่เป็นธรรมมันมากไป เมื่อยกทัพไพร่พลมาย่ำยีกันถึงเพียงนี้เห็นทีต้องรบกัน ราชาพญาคันคากได้ยินเช่นนั้นก็เดือดดาล ที่ผีฟ้าพญาแถนกำแหงหาญไม่ยอมสำนึก จึงร้องสั่งไพร่พลบริวารบุกโจมตีเมืองแถนในทันที พวกเราบุกโจมตีเมืองพญาแถนให้สิ้นซากบัดเดี๋ยวนี้ พญาแถนแดนสวรรค์มิได้หวาดหวั่นยำเกรงแต่อย่างใด ด้วยมีฤทธามากมายไม่เป็นสอง ร้องสั่งไพร่พลแถน เข้าประจันบานกับกองทัพราชาพญาคันคากอย่างอาจหาญไม่หวั่นเกรง เกิดการสู้รบกันดังสนั่นเลื่อนลั่นไปทั้งโลกา ทั่วทั้งสวรรค์ชั้นฟ้าเกิดการโกลาหล ทั้งสองพญาต่างก็มีฤทธิ์มีเดชไม่แพ้กัน ไร่เวทเสกมนต์เข้าใส่กันอุตลุดไม่มีใครยอม เหล่าบรรดาทหารทั้งสองฝ่ายต่างล้มตายแล้วฟื้นคืนชีพด้วยฤทธิ์พญาแถนและราชาพญาคันคากซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นอยู่อย่างนี้ไม่มีแพ้ชนะ พญาแถนเห็นเช่นนั้นจึงกล่าวกับราชาพญาคันคากว่า ไม่สมควรเลยที่ไพร่พลบริวารจะต้องมาล้มตายเพราะเราเยี่ยงนี้ ท่านพญาคันคาก ท่านกับข้าเรามาสู้กันแบบลูกผู้ชายตัวต่อตัว จะได้พิสูจน์กันว่าใครกันแน่ที่จะเป็นผู้กำชัย ราชาพญาคันคากก็มีฤทธิ์มากไม่แพ้กัน จึงรับคำท้าพญาแถนอย่างทรนงองอาจชาตินักรบ ได้เลยพญาแถน ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าท่านจะมีฤทธิ์เดชสักแค่ไหน ว่าแล้วพญาทั้งสองก็ใส่ช้างเชิดงาเข้าใส่กัน รมรันพันตูกันอย่างดุเดือดสมศักดิ์ศรี ต่างใช้พลังฤทธิ์เข้าพิชิตกันไม่มีใครยอมใคร จนตะวันเย็นย่ำค่ำลง ก็ยังไม่มีใครเพลียงพล้ำแพ้ชนะ จึงพักรบสงบศึกและนัดหมายกันว่าพรุ่งนี้ค่อยมาสู้กันใหม่ให้รู้ดำรู้แดง คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับอับแสง ราชาพญาคันคากวางแผนการเพื่อพิชิตพญาแถนในวันพรุ่ง โดยส่งมอดปลวกบริวารให้ไปทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์กองทัพพญาแถน กัดแทะปืนผาหน้าไม้แหลนเหลาหอกดาบให้เสียหายใช้การไม่ได้ บรรดาสัตว์มีพิษก็ให้ไปซุกซ่อนอยู่ตามเสื้อผ้าเหล่าบรรดาทหารแถนทุกนายเพื่อกัดต่อย รุ่งขึ้น ราชาพญาคันคากให้พญานาคบริวารพรางกายเกาะไปบนหลังช้าง ถ้าพญาแถนเพลียงพล้ำไม่ทันระวังตัว ให้แปลงกายเป็นบ่วงบาศคล้องคอพญาแถนในทันทีอย่าให้หนีไปไหนได้เป็นอันขาด เมื่อทั้งสองพญาเปิดศึกยุทธหัตถีกันอีกคำรบ หวังจะจบศึกให้จงได้ในวันนี้ ศึกแห่งศักดิ์ศรีมีชีวิตเป็นเดิมพัน ระหว่างพญาแถนแดนสวรรค์กับราชาพญาคันคากแห่งเมืองชมพูทวีป สองพญาสู้รบกันบนหลังช้างอย่างดุเดือดไม่มีใครเพลียงพล้ำ ต่างแสดงฤทธิ์เดชเข้าใส่กันอุตลุดสุดจะพรรณนา ครั้นพญาแถนพลาดท่าไม่ทันระวังตัว พญานาคพลางกายบนหลังช้างก็แผลงฤทธิ์บิดกายเป็นบ่วงพรานคล้องคอพญาแถนพลัดตกจากหลังช้างลงกลางสมรภูมิรบ จึงปราชัยให้กับราชาพญาคันคากร่างคางคกในบัดนั้น
โอ้ยข้ายอมแพ้แล้วท่านพญาคันคากผู้ยิ่งใหญ่ ไว้ชีวิตข้าด้วยเถิดข้ายอมแพ้แล้วโอ้ย
พญาแถนยกมือขึ้นพนมไหว้ยอมแพ้อย่างศิโรราบหมอบกราบยอมรับกับความปราชัย บรรดาบริวารแถนพร้อมทั้งลูกเมีย ต่างวิงวอนขอร้องราชาพญาคันคาก ว่าอย่าได้ลงโทษเข็นฆ่าชาวแถนเลย ราชาพญาคันคากร่างคางคกจึงว่ากล่าวตักเตือนพญาแถนแดนฟ้าด้วยปราณี พญาแถน ท่านทำผิดฮีตคองประเพณีมันไม่ถูกต้อง ท่านเป็นใหญ่อยู่บนเมืองแมนแดนสวรรค์เป็นผู้บันดาลฟ้าบันดาลฝน ท่านควรมีเมตตาธรรมค้ำจุนมนุษย์และชาวแถนอย่างเป็นธรรม หากโลกมนุษย์แห้งแล้งแสนสาหัสด้วยขาดน้ำขาดฝน พืชพันธุ์ธัญญาหารแห้งเหี่ยวล้มตาย เกิดความทุกข์ยากอดอยากหิวโหย แล้วจะเอาอะไรมาบวงสรวงเซ่นไหว้แถนตามธรรมเนียม ท่านควรรู้ว่า เมืองมนุษย์และเมืองแถนต่างต้องพึ่งพาอาศัยกัน ถึงจะดำรงคงอยู่ได้
ข้าสำนึกแล้วท่านพญาคันคาก จะให้ข้าทำเยี่ยงใดขอจงบอกมาเถิด
ราชาพญาคันคากจึงทำข้อตกลงกับพญาแถนสามข้อคือ หนึ่ง เมื่อถึงฤดูกาลหว่านไถ จะมีการจุดบั้งไฟจากเมืองมนุษย์ขึ้นไปบนเมืองแถนเพื่อส่งข่าว ขอให้พญาแถนบันดาลฟ้าฝนตกลงมาอย่างเมืองมนุษย์ สอง เมื่อได้ยินเสียงร้องของกบเขียด นั่นแสดงว่าฝนได้ตกลงมาอย่างเมืองมนุษย์แล้ว สาม เมื่อได้ยินเสียงธนูว่าวหรือเสียงโหวดดังจากเมืองมนุษย์ นั่นแสดงว่าใกล้จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว ให้พญาแถนหยุดบันดาลฟ้าฝน
ได้ข้าจะทำตามข้อตกลงทุกประการท่านพญาคันคาก
นับแต่นั้นเป็นต้นมา ฝนฟ้าก็ตกต้องตามฤดู ผู้คนและเหล่าสัตว์ทั้งหลายบนโลกมนุษย์อยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วหน้า พืชพันธุ์ธัญญาหารผลิดอกออกผลไม่เคยขาด ห้วยหนองคลองบึงไม่เคยแห้งเหือดขาดน้ำ ป่าดงพงพีกลับมามีชีวิตชีวาแผ่กิ่งก้านสาขาร่มรื่นร่มเย็น เป็นอยู่เช่นนี้